สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะในรายการ Time Out ซึ่งเรายังอยู่ในโหมดของวันนี้เรามาเป็น นักธุรกิจทางด้านดนตรีกันนะคะดิฉันได้เรียนเชิญน้องก้องนะคะ ซึ่ง ได้พูดไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว episode ที่แล้วว่าทำไมถึงคิดจะทำด้านนี้มา เราก็พูดกันเรื่อง pain point
ครับ
ต่างๆนะคะ แต่น้องก้องยังค้างไว้ว่าหลังจากที่ทำแล้วพอเซต ตัวแพลตฟอร์มได้แล้วอะไรแล้วเราพบกัน จากตรงนั้นต่อยังไงจ๊ะ เล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟัง
ครับ
เดินยังไง
พอเราเริ่มมีการเข้ามาลงทุนใช่ไหมครับเราก็พยายามจะโตให้เร็วที่สุด
อืม
คราวนี้วิธีการที่เราจะโตเร็วให้ที่สุดเนี่ยก็คือ อย่างแรกก็คือต้องมี product ที่เราจะขายก่อนใช่ไหมครับ
อืม
MyBand ก็จากที่เล่าให้คุณไก่ฟังในครั้งที่แล้วใช่ไหมครับก็มี50วงคราวนี้เราก็มีการเติบโตมาเป็น
อืม อืม อืม
300วงภายใน1ปีใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นที่ชื่นใจมากเลยใครเป็น
ครับ
investor จะรู้สึกว่าโอ้ขยันพี่มองเห็นน้องก้องอะนะพี่มีความรู้สึกทำไมเด็กสมัยนี้ขยันจังเลยอะแล้วก็รู้ด้วยว่าไม่ค่อยได้นอน
ครับ
นะเจอเนี่ยรู้ด้วยว่าหัวนี่คิดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ที่จะพัฒนาอ่ะพี่แทรกเพราะว่าอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า เราอยาก ให้คนไทยเป็นเด็กแบบนี้ค่ะอยากให้เป็นแบบนี้ก็เลยแทรกในส่วนที่บอกว่าโอ้โหอยู่ scale up ได้เร็วมาก
ครับ
ในช่วงปีเดียวจาก50เป็น300วง
ครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเราเริ่มมีการ ขายงานมากขึ้นใช่ไหมครับจากตอนแรกเราโฟกัสแค่ศิลปินอิสระ
อืม
คราวนี้ก็พอเริ่มขยายมันก็เริ่มมีศิลปินค่ายเข้ามา
อืมอืม
คราวนี้ความยากในการทำการตลาดของ MyBand หนึ่งคือเรื่องลิขสิทธิ์นี่แหละ
อืม
จริงๆพอเรื่องนี้คนจะมองว่าแพงใช่ไหมครับเพราะ
แพงมากอืม
คนจะมองว่า ลิขสิทธิ์ต้องแพงแน่เลยในการจ้างวงดนตรี
อืม ค่ะ
แต่ของ MyBand เนี่ยเราก็พยายามปรับรูปแบบให้มัน cover ลิขสิทธิ์ด้วย
อืม
ในราคาเท่าเดิมเหมือนจ้างวงดนตรีตรง
อืม
ครับแล้วก็รายได้ที่เกิดจากทุกการจ้างงานเนี่ยเรามีระบบจัดการหลังบ้าน
อืม
คืนให้กับเจ้าของสิทธิ์อีก
อืม
ครับคราวนี้ก็เลย เราก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่ได้จาก MyBand เนี่ยคือหนึ่งคือได้เรื่องของการบริการใช่ไหมครับ
อืม
คือทุกงานเนี่ยเราลงหน้างานด้วย
อืม
คือแก้ปัญหาให้ลูกค้า
อืม
จัดการใช่ไหมครับแล้วก็ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงให้อีกเรื่องราคาอีก ก็ทำให้จากปีแรกเนี่ยเราก็เริ่มมีรายได้เติบโตขึ้นครับ
อืม
แล้วก็เริ่มมีการขยายทีมจากตอนแรกที่ผมมีกันอยู่4คนใช่ไหมครับก็เริ่มขยายทีมขึ้นมาเป็น6คนครับคราวนี้พอเราทำธุรกิจไปได้เรื่อยๆครับมันก็จะมี ความยากของตัว MyBand เองเนี่ยคือเรื่องของการทำ
อืม
Marketing
อืม อืม
Marketing ทำไมมันถึงยาก เพราะว่าคือถ้าเราทำสินค้าที่เป็นของเราเนี่ยเรา
อืม
PR ลดแลกแจกแถมมันก็คนก็มาซื้อได้ใช่ไหมครับถ้าสินค้าเราดีแต่คราวนี้พอเราเป็นตัวกลางอะครับตัวกลางเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ เราจะเอาสินค้าเขามาโปรโมท
อืมหยิบของนี้มาโปรโมทให้
ถ้าเราโปรโมทสินค้าเขาปุ๊บ ลูกค้าก็จะวิ่งไปหาเจ้าของ
ค่ะ
สินค้าใช่ไหมครับคราวนี้เราก็ต้องทำให้ลูกค้าว่า ความคุ้มค่าของแพลตฟอร์มอะคืออะไร
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทีมเราพยายามสู้กันมาตลอด
ตรงเนี้ยค่ะพี่สนใจมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยธุรกิจเหมือนกับเราเป็นตัวกลางเนี่ยทำไมเขาต้องซื้อกับอยู่ทำไมเขาต้องเลือกอยู่ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยค่ะแก้ pain point ตรงนี้ของตัวเองไม่ค่อยได้
ครับ
ที่น้องก้องพูดเลยใช่เลยปัญหาเรื่อง marketing เพราะว่าทำไมอ่ะเขาสามารถจ้างเองตรงได้
ครับ
เวลาพี่เอาวงเนี่ยไปเล่นให้กลุ่มเพื่อนพี่เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนักดนตรีเนี่ยให้ เบอร์มือถือหรือเบอร์โทรศัพท์กับลูกค้าเป็นของตัวเองหรือผ่าน
ครับ
MyBand เราไม่มีทางรู้ตรงนั้นได้เออวงนี้เล่นดีนี่วันหลังไปเล่นให้หน่อยไปเล่นอย่างนี้อย่างนี้พี่ก็คิดแทนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาพี่ทำธุรกิจเนี่ยพี่ก็ทำในฐานะตัวกลางเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อเราพี่ก็ต้องแก้
ครับ
pain point ของพี่เหมือนกันตรงเนี้ยอยากให้แชร์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า
ครับ
คิดตรงนี้แล้ว อะไรมันโผล่ขึ้นมาต้นๆเลยว่าเออทำไมเขาต้องซื้อกับเราทำไมเขาต้องเลือก MyBand อืม
ครับ ปัญหาตรงนี้มัน จริงๆแล้วอย่างเรื่องวงการวงให้เบอร์โทรกับทางลูกค้าเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่
อืม อืม
MyBand เข้าไปแก้ก็คือเรื่องของความสบายใจ
ค่ะอืม
อย่างสมมุติ คุณไก่มีการจัดงานเองใช่ไหมครับมีการใช้วงเดิมๆที่มีการจัดงานมา
ค่ะ
คราวนี้ วันหนึ่งวงติดงานมาไม่ได้คุณไก่ก็ต้องเริ่มกังวลในการหาวงสำรองใช่ไหมครับแล้ววงสำรองก็ต้องกังวลอีกว่าเขาจะมาไหมเล่นดีไหมใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
คราวนี้ ลูกค้าที่ใช้บริการ MyBand เนี่ย ในตรงนี้คือเราจะมี support ให้ในเรื่องของการ
แต่เขาต้องเจอประสบการณ์ก่อนไงน้องก้องเขาต้องเจอปัญหาก่อนแล้วก็ได้เจอประสบการณ์นั้นด้วยก่อนไงตรงเนี้ยพี่ว่ามันยากยากอยากให้พยายามขยี้ประเด็นนี้นิดนึงอ่ะ
ครับ ครับ โอเค มันก็จะมีแบ่งกลุ่มลูกค้าครับอย่างนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่เป็นบริษัทกับลูกค้าที่เป็นบุคคล
อืม อืม
ถ้าเป็นลูกค้าบุคคลเนี่ย อันนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้ารองของ MyBand
อืม
MyBand กลุ่มลูกค้าหลักเราคือลูกค้าบริษัท
อืม
ลูกค้าบริษัททำไมเขาถึงไม่จ้างวงตรงหนึ่งคือเรื่องเอกสาร
อ
ใช่ไหมครับวงดนืตรีเนี่ยเขาจะ
ม
ทำเรื่องเอกสารออกใบกำกับภาษีเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
จะมีปัญหาเรื่องการวางบิล ครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงอันนี้ผู้จัดงานจะโดนเรื่อง organizer ส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อการ ใช้คำว่าบทลงโทษ มันจะไปตกกับ organizer หมายถึงเจ้าของงานมัน
ครับ
ใครเป็นผู้ที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
โอเคครับ
วงดนตรีหรือผู้
ปกติแล้วเวลามีการจ้างงานที่เป็นลักษณะงานอีเวนต์ใช่ไหมครับงานอีเวนต์เนี่ยพอมีการ
จัดงาน ครับ
PR แบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ย พอมีการจ้างวงดนตรีแล้ววงดนตรีเล่นเพลงอื่นๆที่ไม่ใช่เพลงของตัวเองเนี่ย
อืม
จะต้องมีการเคลียร์ลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของสิทธิ์
ผู้จัดงาน
ครับคราวนี้
นักดนตรีวงดนตรีไม่ต้อง
ตามหลักแล้วเนี่ยนักดนตรีเป็นผู้มีรายได้นักดนตรีต้องเป็นคนเคลียร์ใช่ไหมครับแต่คราวนี้การที่เจ้าของสิทธิ์ไปเก็บนักดนตรีมันเก็บยากแล้วซึ่งเป็นปัญหาที่เก็บมาตลอดและเก็บไม่ได้
อืม อืม อืม
เพราะนักดนตรี ไม่ยอมจ่ายอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
กว่าแล้วเขาจะไปรู้ได้ไงว่านักดนตรีไปเล่นที่ไหน
อืม
จะไปตามเก็บก็เก็บไม่ได้ คราวนี้เขาก็เลยต้องไปเก็บกับผู้จัดงานเพราะผู้จัดงานเนี่ยมีการ PR สื่อออกไป ใช่ไหมครับคราวนี้พอผู้จัดงานเนี่ยเวลาจ้างวงดนตรีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการไปจ่ายลิขสิทธิ์
อืม
แล้วแต่ดีลจ่ายเป็นรายปีจ่ายเป็นรายครั้ง
อืม
ใช่ไหมครับ คราวนี้มันก็กลายเป็นว่าผู้ว่าจ้างทำงาน2รอบแล้ว1คือจ้างวงดนตรี 2เคลียร์ค่าลิขสิทธิ์
อืม
แต่คราวนี้พอมาจ้างที่ MyBand เนี่ยเราจบที่เราเลย
ไปแก้ตรงโน้นให้เขาด้วยอืม
คุณไม่ต้องไปเคลียร์ เรื่องลิขสิทธิ์คุณไม่ต้องไปเคลียร์เรื่องจัดหาวงดนตรี
อืม
ตามงบประมาณของงานของคุณ
โอ้ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใน
ครับ
เป็นคนจัดงานเนี่ยเขาก็จะต้องทำงานเยอะเรื่องอ่ะ
ครับ
จ้างวงดนตรีเซตงานขึ้นมาแล้วยังจะต้องไปนั่งแก้ปัญหาทางด้านกฎหมายอีกอะไรพวกนี้นะคะซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยมันมีปัญหาจริงๆค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะคือบางครั้งคุณวสันต์อยากจะได้เพลงที่จะไปใช้ประกอบในการที่จะพูดอะไรนิดหน่อยเท่านั้นแหละก็วิ่งมาหาน้องก้องก็หลายหนว่าเฮ้ยตรงนี้มันติดไหมอะไรอย่างเงี้ยลิขสิทธิ์ตรงนี้ทำไม่ได้ตั้งหลายอย่างนะคะ
ครับ ครับ
มันถูกล็อกไปหมดมันเราก็ต้องคงต้องไปดูแหละว่าจริงๆปัญหามันตรงไหนแต่เราไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นเรามีหน้าที่ที่จะทำให้มันเหตุการณ์มันเป็นไปได้แล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจไปได้
ครับ
เรามีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยน้องก้องพูดต่ออีกนิดนึงได้ไหมครับว่า พอแก้ปัญหาอย่างนี้แล้วมันช่วยให้คนสบายใจขึ้นเนี่ย
โอเค
เราส่ง message ตัวเนี้ยให้กับลูกค้ารู้ได้ยังไงว่าไปมันต้องไป present งานไหมหรือไปยังไงเขารู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วอยู่แก้ปัญหาตรงนี้ให้เขาได้ด้วย พี่ถามจุกจิกหน่อยเพราะพี่อยากรู้ลึกๆอืม
ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเวลาจัดงานเขาจะค้นหาจากหลักๆก็คือ Google Facebook ใช่ไหมครับเราก็พยายามทำ
อืม
keyword ให้เราไปติด
อืม
ครับในการค้นหาคราวนี้พอเขาค้นหาเราเจอแล้วเนี่ยเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราคือจองวงดนตรีนะจองแล้วคุณได้อะไร
อืม อืม
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการปิดขาย
อืม
ทั่วไปด้วยกันทั้งแชททั้งไลน์ทั้งจอง Booking เข้ามา
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่บอกถึงประโยชน์ของเขาเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องแจ้งกับเขา ผ่านแพลตฟอร์มของน้องก้องเลยหรืออะไรพวกนี้คือไปกระตุ้นต่อมไหนทำให้เขาคิดว่าที่ตรงนี้ฉันจะต้องเจอปัญหาแล้วฉันแก้ปัญหาตรงนี้ได้พี่พูดถูกไหม
ครับ
ตรงเนี้ยที่พี่เห็นว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ มันเป็น trick ไม่ใช่ trick อะทิปของการตลาดที่เราจะต้องทำให้เขาเข้าใจเดี๋ยวนี้และมั่นใจในตัวเราเดี๋ยวนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากหน่อยนะคะในการดำเนินธุรกิจจริงๆอ่ะไม่ได้ง่ายอย่างที่น้องก้องพูดหรอกเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน episode หน้าว่ามันยากไหมทำยังไงแล้วลูกค้าที่กลับมาใช้บริการเนี่ยเขากลับมาใช้บริการด้วย pain point อันที่เรากำลังพูดอยู่หรือเปล่านะคะเราพบกันครั้งหน้านะคะสำหรับ episode ที่3ค่ะขอบคุณค่ะ